หิว หิว หิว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  สั่งออนไลน์ดีกว่า
ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าเว็บ foodpanda dot co dot th นะคะ แล้วก็เลือกสถานที่อยู่ของเราค่ะ จากนั้นก็เลือกร้านที่เราต้องการจะสั่งค่ะ จากนั้นนะคะก็ดูเลือกเลือกอาหารนะคะที่เราอยากทานนะคะ แล้วก็กดเช็คเอาท์นะคะ เพื่อสั่งอาหารนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกวันที่ในการส่งอาหารค่ะ แล้วก็เลือกเวลาที่เราต้องการรับประทานเลยค่ะ หลังจากใส่เวลาวันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการกดเช็คเอาท์อีกรอบค่ะ จากนั้นก็ใส่ที่อยู่ในการจัดส่งค่ะ แก้วเลือกแบบเก็บเงินปลายทางค่ะ ใส่ลงไปเลยทั้งหมดนี้ค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ก็กด Order Now ค่ะ จากนั้นนะคะ หน้าต่างก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากสั่งหน้าเว็บนะคะ เรายังสามารถใช้ iOS หรือ Android สั่งเป็นแอปพลิเคชันก็ได้เช่นกันค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ได้เวลาอาหารมาส่งแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็นี่เลยนะ หน้าตาเขาก็จะมาเป็นรถแบบนี้มาก่อนเวลา สิบ นาทีค่ะ ส่งภายใน ห้าสิบ นาทีก็ได้กินแล้ว เย้ หน้าตาอาหารทั้งหมดที่แก้วสั่งมานะคะ ก็น่ากินมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแซลมอนโรลนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ ก็ดูเองละกันนะ ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ กับคลิปนี้ที่แก้วมาแนะนำนะคะ วิธีการสั่งซื้อออนไลน์กับเว็บ foodpanda dot co dot th นะคะ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆ หรือว่าทุกคนนะคะ ที่อยู่บ้านอยากกินอาหารอร่อยๆ ก็สั่งมากินที่บ้านได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ อืม